สวัสดีครับ เปิดคลิปมาด้วยภาพต้นข้าวสวยๆ พร้อมกับเสียงเขียดจนาน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับผม สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศภายในสวนเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ คลิปนี้จะให้ดูต้นทุเรียนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูต้นทุเรียนทุเรียนที่ปลูกไว้ ต้นข้างหน้านี้เป็นต้นมะพร้าว มะพร้าวแกงนะครับ ที่ปลูกไว้แต่ว่าด้วยการบิดปิดบังของต้นกฐินนรงค์นะครับ แสงไม่เพียงพออาจจะทำให้ต้นนี้แค่แกนนะครับ ไม่เจริญเติบโต เดี๋ยววันข้างหน้าผมจะเอาออก เอาต้นกฐินนรงค์ออกนะครับ ไปเผาถ่านนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมต้นทุเรียน ทุเรียนที่ปลูกไว้ ที่เหลืออยู่สองต้นก่อนหน้านี้ว่ายังจะเหลือครบอยู่หรือเปล่าสองต้นนะครับ ก่อนที่จะไปถึงต้นทุเรียนก็ชมบรรยากาศ ภายในสวนไปพลางๆนะครับผม นี่ครับ ดูต้นเอ็นเอ็นต้นนี้ พยุงนะครับ ผมมาตัดแต่งกิ่งไป เนี่ยครับ เราก็เดินเข้ามาเห็นต้นทุเรียนแล้วนะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ ซึ่งเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วขาดน้ำนะครับ เดือนที่แล้วขาดน้ำก็ปล่อยแบบธรรมชาตินะครับเนี่ย เพี้ยลง ปล่อยธรรมชาติเลย ทั้งแมลงทั้งเพี้ย ทั้งอะไรต่อมีอะไรนะครับ แต่ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่ ไอ้นี่เอาออกก่อน เดี๋ยวทุเรียนไม่รอด เผื่อจะได้กินสักลูกสองลูก <laughs> รอดูนะครับผม นี่ครับ ทุเรียน ก่อนหน้านี้ใบสวยอยู่นะครับ แล้วก็ขาดน้ำไปช่วงหนึ่ง ขาดน้ำไปช่วงหนึ่ง เดี๋ยวไปดูอีกต้นนะครับ ไปดูอีกต้น ก่อนที่จะไปดูอีกต้น ขอนำเสนอ มะม่วง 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 ผมทำทาบกิ่งไว้ ไอ้ทำให้มันกิ่งติดกันเนี่ยฮะ ตัวนี้กุ้ยเฟยนะครับเนี่ย ผมทำกิ่งติดกันไว้ ก็ ก็ ติดอยู่นะครับ ติดอยู่แต่ว่า ดู cable tie รัดแน่นเปี้ยเลย นี่นี่ รัดแน่นเปี้ยเลย เดือนหน้าค่อยว่ากันนะครับเดือนหน้าค่อยว่ากัน ตรงนี้เอาไว้ก่อน ก็ ตรงนี้ก็น่าจะ ติดอยู่นะครับแต่ต้องมาตัดไอ้ตรงนี้ออก เดี๋ยวค่อยว่ากันไปดูทุเรียนครับ ขั้นเวลา ก็มีนี่ครับระบบนิเวศเป็นไงครับเดี๋ยวดูนี่ก่อนนี่ฮะ บ้านมันน่าอยู่แถวๆนี้แหละฮะเนี่ยไอ้สิงสิง นะครับ ไปดูทุเรียนไหนโอ้โห เป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ เป็นไงครับ อือหือ มาสวยๆนะครับ ขาดน้ำ ทุเรียนนี่น้ำขาดไม่ได้เลยนะครับ น้ำขาดไม่ได้เลย สาเหตุที่ขาดน้ำเพราะว่า ผมต่อระบบน้ำขึ้นมาแล้วปลายสายด้านนู้นนู่นนู่นอ้อมไป อ้อมไปทางนู้น แล้วไปลงนู้นตรงนู้นนะครับทำให้แรงดันเนี่ยไม่ขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็เลย จบเลย อย่างที่เห็น ก็ตามสภาพนะครับตามสภาพ ตามสภาพเลย นี่ มะปังมะปาง ก็โอเค ไม่เนี่ยลมเหรอครับเนี่ย มะฮอกกานี พอเอียงปุ๊บ พอต้นเอียงดูนะครับ พอต้นเอียงอ่ะแทงยอดใหม่ขึ้นมา ตัวนี้เป็น เป็นธรรมชาติเลยนะครับอย่างต้นนี้เอียงต้นนี้แทงขึ้นมา ก็เดี๋ยวให้มันปรับสภาพมันเองแล้วกันนะครับ คงไม่ไปช่วยมันเดี๋ยวให้มัน พัฒนาการของมันไป ก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ แพนกล้องให้ดูบรรยากาศภายในสวน นะครับ นะครับ เพื่อนๆคงจะได้ยินเสียงเขียดร้อง นะครับ นะครับไม่รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไร ก็ สิ่งที่ฝันไว้นะครับเป็นจริงแล้วนะครับเป็นจริงแล้วสวนป่า เจ็ดปี อ่าห้าปี จะเจ็ดจะถึงอ่า อะไรเดีย ห้าปีแล้วนะครับสวนป่าห้าปีเต็มนะครับห้าปีเต็มนะครับสวนป่าห้าปีเต็ม ถ้าเจ็ดปีจะสวยงามกว่านี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศ โอเคครับก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ